สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็มีกับ QR กันในช่อง Myqch กันอีกเช่นเคย วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงขายใน Marketplace แบบไหนปัง แบบไหนบ้งนั่นเองนะครับผมคือผมเนี่ยเจอคนถามหลายคนมาก แล้วก็โดนแบบ test workshop อะไรเงี้ยบางคนก็ลงดีนะฮะบางคนก็ลงแบบ จะขายได้เหรอครับแบบเนี้ยเราก็เลยจะมาให้ดูกันนะครับ ว่าลงแบบไหนใน Marketplace แล้วแบบจะลงแล้วขายปังลงแล้วแชทแตกโอเคไหมบ้งก็คืออะไรบางคนก็คืองงว่าเออบ้งคืออะไรบ้งก็คือไม่ปังอะครับก็คือแบบลงไปแล้ว ถึงแม้แบบขายได้แค่ชิ้น2ชิ้นนะแล้วก็ขายไม่ได้อีกเลย หรือว่าลงไปแล้วคนไม่ดูเลยเว้ยไม่มีคำว่าขายได้เลยอะไรอย่างนี้นี่เขาเรียกว่าบงนั่นเอง และด้านหลังของผมนี่ก็คือ คุณผู้ชมก็คงจะงงว่ามึงเอามาตั้งทำไมตรงนี้ อันนี้เป็นถุงสุดที่รักของผมนะครับ จริงๆมี2ใบอีกใบหนึ่งขาดไปแล้ว อันนี้ตอนที่ขายของออนไลน์เนี่ยผมก็ใช้กระเป๋าใบนี้แหละ ในการแบกของไปส่งนะฮะเนี่ย ความทรงจำมีเยอะนะฮะถ้าเกิดใครอยากฟังก็สามารถกลับไปฟังคลิปเก่าๆได้นะฮะก็คือจับเงินแสนด้วยการขายของออนไลน์ครั้งแรกในชีวิตนั่นเองก็ลองไปฟังกันดูโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ นะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้าจอคอมของเราแล้วนะครับก็ถ้าเกิดใครยังไม่ไปติดตาม Facebook ของผมก็สามารถเข้าไปติดตามได้นะฮะ เดี๋ยววันนี้ขอเขามีแบบให้ยิง ad ฟรีทั้ง200ก็ลองเอาไป test ad กันดูก็สามารถติดตามไปที่ FB นะครับ Facebook Myqch ออกการ์ดนั่นเองหรือว่าเป็นแฟนเพจโหสร้างเพจเยอะแยะมากมาย Q Unbox นู่นนั่นนี่ก็สามารถเข้าไปติดตามกันได้นะครับตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่ในหน้า Marketplace ของทาง Facebook นะฮะถ้าเกิดใครยังไม่รู้นะครับผมขาย dropship เนี่ยใน Marketplace เป็นหลักเลยนะครับแล้วก็ Shopee เนี่ยลองลงมาอีกทีหนึ่งโอเคในหน้าแรกเนี่ยมันก็จะขึ้นมานะครับสินค้าคัดสรรเพื่อคุณ ซึ่งหน้านี้เนี่ยถ้าเกิดใครมาอยู่ในหน้าแรกตรงนี้เนี่ยคุณจะขายสินค้าได้ดีมากนะครับคือตรงนี้เนี่ยเขาจะวัดจากความสนใจของตัวเรานะครับว่าเฮ้ยตอนนี้เรากำลังสนใจอะไรแล้วตัว Marketplace อ่ะจะมี AI เพื่อจะจับว่าของชิ้นเนี้ยจะขายกับเราได้หรือเปล่าแต่ก็มาแบบสุ่มๆนะครับแต่ส่วนใหญ่เลยนะของที่จะมาโชว์หน้านี้เนี่ยจะเป็นของที่เราไปอยู่ในกลุ่มนั้นยกตัวอย่างเช่นผมไปอยู่ในกลุ่ม PS4 อย่างเงี้ย ของใน Marketplace หน้านี้ก็จะขึ้นเกี่ยวกับ PlayStation 4 มองออกไหมถ้าเกิดคุณขายทีวีผมแนะนำให้คุณเข้าไปอยู่กลุ่มทีวีคุณขายมือถือคุณเข้าไปอยู่ในกลุ่มมือถือครับแล้วมันจะแสดงให้กับลูกค้าที่อยู่ในกลุ่มนั้นด้วยนะครับไปขึ้นในหน้า Marketplace แบบนี้ด้วยอ่ะยกอย่างเช่นอันเนี้ยผมว่าไม่น่าจะขึ้นของใครหรอกจริงไหมใครจะมาเล่นการ์ดโปเกมอนถูกป่ะแต่ตอนนี้ผมกำลังศึกษาและผมสนใจเกี่ยวกับการ์ดโปเกมอนอยู่เพราะว่าโปเกมอนเนี่ยคุณรู้ไหมครับว่าพวกการ์ดโปเกมอนเนี่ย เป็นอันดับ3นะที่เขาเนี่ยเน้นสะสมแล้วก็มูลค่าเนี่ยสูงขึ้นทุกปี ก็คืออันดับ1เนี่ยเป็นทองครับอันดับ2ก็จะเป็นพวกหุ้นใช่ไหมอันดับ3เนี่ยเขาเน้นการลงทุนก็จะเป็นพวกการ์ดพวกนี้แหละเพราะว่าการ์ดพวกนี้เนี่ยมูลค่ามันพุ่งสูงที่ไม่กี่เดือนที่ผ่านมาครับที่มีข่าวการ์ดโปเกมอน14ล้านนี่แหละครับมันเป็นของสะสมและก็ราคาแพงผมก็เลยศึกษาผมก็เลยสนใจเนาะมันก็เลยขึ้นมาเพราะผมก็ไปอยู่ในกลุ่มโปเกมอนเห็นไหมก็ฉะนั้นแล้วครับถ้าเกิดคุณอยากขายอะไรอยากขายใครนะครับคุณเข้าไปสิงในกลุ่มนั้นรับมาลงใน Marketplace อันนี้ผมพูดตรงนะไม่จำเป็นต้องแชร์ไปในกลุ่มก็ได้นะครับคือลงใน Marketplace ก็พอเพราะว่า ใน Marketplace เนี่ยมันก็จะมี AI ที่จะจับให้อยู่แล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมก็มีเต็มเลย ส่วนในหน้าแรกเนี่ยมันก็จะแบ่งออกไปอีกว่าการที่ขึ้นมาอยู่ในหน้านี้ได้เนี่ย คุณต้องมียอดวิวระดับหนึ่งหรือว่าคุณเพิ่งลงแต่ยอดวิวคุณพุ่งปี๊ดมองไหม เหมือนเราดู YouTube อะแบบว่าอันไหนที่มันจะมีคนวิวเยอะๆที่เพิ่งลงเนี่ยมันก็จะติดมาแรงในหนึ่งอะไรแบบนี้ครับมันก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันหรือว่าเป็นสินค้าที่ขายนานๆแล้วยังมีความสนใจอยู่อันนี้เขาก็จะขึ้นในหน้ามีกันซึ่งไอ้สินค้าขายนานแล้วเนี่ยก็ต้องมาวัดกันว่าเฮ้ยสินค้าเนี่ยเราได้ต่ออายุหรือเปล่าด้วยนะก็อย่าลืมไปเช็คกันนะครับ โอเค เรามาดูที่จุดแรกครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นราคานะครับส่วนอัตราส่วนของรูป1ต่อ1นะครับถ้าเกิดผมยังไม่เคยบอกไปก็บอกเลยแล้วกันนะครับอัตราส่วนของรูปจะอยู่ที่1ต่อ1นะครับแล้วก็จะเห็นราคานะครับเราลองเข้าไปดู PS4 เครื่องนี้ รายละเอียดก็มีเท่านี้นะครับเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเนาะโอเคราคา 4,000 นะครับสภาพดีเล่นได้ปกติแถม3เกมนะครับแล้วก็จะมีชื่อผู้ขาย นะครับเราก็สามารถเข้าไปส่องดูได้นะฮะ นี่ ผู้ขายคนนี้นี่เพิ่งมาใหม่นะครับถ้ามานานแล้วเนี่ยก็จะเริ่มมีดงมีดาวแล้วก็มีพวก การตอบแชทไวอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถติดตามกันได้นะครับก็เข้าไปดูอันนี้ถูกใจเพจอะไรอะไรเงี้ยเนี่ยเห็นไหมครับเพิ่งลงขายมีแค่อย่างเดียวเอง ก็ตรงนี้เนี่ยก็สำคัญนะครับถ้าเกิดใครมีดาวหรือว่ามีแบบอัตราการตอบแชทไวเงี้ยคุณก็จะสามารถขายสินค้าได้ง่ายขึ้นเพราะมันน่าเชื่อถือ โอเค อันนี้ก็จะเป็นพิกัด location ก็ตามนี้นะครับโอเคอ่ะเรามาดูสินค้าชิ้นถัดไปกันเลยดีกว่านี่แบบนี้จริงๆแบบนี้เนี่ยผมก็ ไม่ค่อยแนะนำไม่ทำนะแต่มันก็สามารถเพิ่มรายได้เพิ่มยอดวิวได้อะเนี่ยยกอย่างเช่นขึ้นฟรีแบบเนี้ย คือจริงๆสินค้าชิ้นนี้มันมีราคาเข้าใจป่ะครับคุณผู้ชมแต่เขาตั้งฟรีเพื่อว่าให้คนเข้าไปดูเยอะๆพอคนเข้าไปดูเยอะๆปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมียอดวิวที่เยอะขึ้นใช่ไหมพอเขามียอดวิวที่เยอะขึ้นมันก็จะมาแสดงในหน้านี้เนี่ยฟรีฟรีฟรีอย่างเงี้ย ถามว่า มันดีไหมผมก็มองว่ามันก็ดีในส่วนของเขาเนาะแต่มันก็เหมือนหลอกคนที่เข้าไปดูด้วยมองป่ะถ้าเกิดใครไม่รู้อ้าวอันนี้แจกฟรีเว้ยเข้าไปทักหานั่นนี่อะไรเงี้ยทำให้เขามียอดวิวเยอะขึ้นอันเนี้ยมันเป็นผลประโยชน์ต่อเขาแต่เขาก็ต้องไปอธิบายลูกค้าด้วยนะครับว่ามันไม่ฟรีนะหรือว่ามันมีนู่นนั่นนี่มันมีกิมมิคอยู่ข้างในครับไม่มีใครให้ของฟรีหรอกครับคุณผู้ชม โอเคไหมมันมีกิมมิคอยู่ข้างในเพราะผมเคยทักไปรู้สึกว่าจะขายเป็นอะไรสักอย่างนะผมจำไม่ได้ละลำโพงมั้งแล้วก็เขียนคำว่าฟรีผมก็เฮ้ยกูรีบทักเข้าไปเลย ตัวนี้นะครับราคา299เข้าใจปะคือเขาตั้งว่าฟรีอ่ะมันตั้งได้แต่คุณก็ต้องไปนั่งอธิบายกับลูกค้าอีกทีหนึ่งว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ฟรีนะมันราคานี้มันจัดโปรพิเศษอยู่อันนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะทำได้เหมือนกันแต่ ก็สายเทาๆเทาๆไม่ได้ขาวถ้าเกิดเราขาวสะอาดเราเขียนราคาไปอยู่แล้วถูกปะแต่ถ้าเราแบบอยากเทาหน่อยอยากจะแบบเร่งยอดวิวก็ทำวิธีนี้ก็ได้ครับก็ใส่ราคา0 บาทมันจะขึ้นฟรีแบบนี้เลย โอเคอันนี้นะครับที่รูป AI ที่มันแสดงขึ้นมานะครับ ก็เป็นรูปที่ลูกค้าใน Marketplace เนี่ยเขาชอบลูกค้าใน Marketplace เขาชอบแบบสินค้าแบบจริงเห็นไหมเนี่ย อย่างเงี้ยเนี่ย คือมันเป็นสินค้าจริงครับมันก็เลยแบบเฮ้ยอ๋อนี่มันราคาจริงๆใช่ไหมมันไม่โกงเราใช่ไหมอะไรเงี้ย เนี่ย โอ้โหแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยบางคนก็เป็นรูปสินค้าจริงแล้วก็แนบรูป FB ของตัวเองอ่ะเขาเรียกแนบกระดาษอ่ะแนบกระดาษไปตรงเนี้ยว่าอันนี้เป็นของเราจริงๆนะเราถ่ายจากรูปสินค้าจริงอันนี้ก็ได้นะครับมันเชื่อถือได้เห็นไหมส่วนใหญ่เขาจะชอบรูปสินค้าที่เป็นรูปสินค้าจริงเนี่ย iPhone ตู้เย็นเสื้อเห็นไหมโทรศัพท์อย่างเงี้ยเป็นรูปสินค้าจริงรูปแบบเนี้ย รูปแบบว่าที่แต่งในแต่งอย่างเงี้ยคนใน Marketplace ไม่ชอบ ไม่ว่าคุณจะแต่งรูปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือรูปแต่งอ่ะแต่งจากบริษัทอ่ะมองปะคือมันจะมีเดี๋ยวผมให้ดูเนี่ยอย่างเงี้ยคือคนใน Marketplace ไม่ชอบนะครับมันแต่งเกินไปมันดูแบบเป็นรูปโฆษณาแล้วเขาไม่ชอบเขาชอบแบบ เนี่ยสินค้าจริงเราน่าซื้ออย่างเงี้ยชอบโอเคไหม เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมอย่างเงี้ยไม่ค่อยชอบแม่น้อยเห็นปะลองคุณลองดูดิ เนี่ยรูปเป็นรูปสินค้าจริงแทบจะทั้งหมดเลยนะมีแค่รูปเนี้ยรูปเดียวที่ติดเข้ามานะครับที่เป็นรูปแบบแต่งอันนี้เขาถามว่าเขาก็แต่งนะแต่เขาไม่ใช้รูปสินค้าจริงถ้าเขาใช้เป็นรูปสินค้าจริงเนี่ยเขาจะขายดีนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงเนี่ยตรงนี้ผมก็ราคามันดูรกไปหน่อย นะครับ ไอ้189เนี่ยไม่ต้องมีคำว่าเพียงบาทเนี่ยไม่ต้องมีเป็น B ด้านหลังก็ได้นะครับแล้ว189เนี่ยตัวใหญ่ๆเลย นะครับเป็น189จุดขีดอย่างเงี้ย189 จุด ขีดอย่างนี้ก็ได้คนก็เข้าใจเหมือนกันแล้วตัวใหญ่ๆไปเลยนะครับเนี่ย ผมติเขาผมขออภัยด้วยนะแต่ผมรู้สึกว่ามันยังดูรกอยู่นิดนึงอะครับแต่เขาทำได้ดีแล้วนะเขาแต่งรูปได้สวยแล้วเขาติดในหน้าแรกแล้วแต่ปรับเพิ่มอีกนิดนึงพี่จะขายดีขึ้นมากโอเคไหม ส่วนลดล้างสต็อกตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างกลืนกับพื้นสีด้านหลังอะครับ เนี่ย ถ้าเกิดเขาเพิ่มขอบ ให้ตัวหนังสือเป็นขอบดำหรือขอบขาวก็ได้แล้วลดล้างสต็อกเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีที่ไม่กลืนกับสีเนี่ยเป็นสีแดง อะไรก็ได้อะที่มันดูเด่นชัดอะไรเงี้ยมันจะดูไม่กลมกลืนครับแล้วมันจะดูน่าสนใจมากขึ้นเก็บปลายทางตรงเนี้ยเป็น keyword ที่ สำคัญ นี่ keyword ที่สำคัญก็อยากให้แบบว่ามันไม่กลืนกับพื้นหลังนะครับทำให้คุณขายดีขึ้นแล้วก็ผมพูดอีกอย่างหนึ่งนะคือราคาเพียงเนี่ยผมรู้สึกว่าคนชอบอยู่ฝั่งขวามากกว่าสมมติลดราคาสต็อกราคาอยู่ตรงนี้คนชอบอยู่ฝั่งขวาแต่ก็อยู่ฝั่งซ้ายก็ได้ก็แปลกตาดีเหมือนกันโอเคไหมเหมือนเวลาเขาติดป้ายเซลล์อ่ะบนห้างเงี้ยคือผมก็ต้องบอกตรงนะผมเป็นเซลล์มาก่อนเนาะเวลาเขาติดป้ายเซลล์หรือติดอะไรเงี้ยเขาจะติดฝั่งขวาหมดเลยนะครับ เหมือนแบบคนส่วนใหญ่ถนัดขวามือครับเวลาเขามองเขาจะมองจากด้านซ้ายไปขวาแล้วมันจะไปสุดตาที่ตรงนั้นนะครับก็แบบนี้นะฮะแต่แบบนี้ก็ไม่เป็นไรครับถือว่าเขาแต่งรูปได้ดีนะดีดีดีใช้ได้เลยแต่เพิ่มอีกนิดนึงเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับก็อัตราส่วนรูปถูกต้องนะครับทุกอย่างโอเคหมดเลยนะครับก็ลองเข้าไปดูกันได้นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับโอเคโอเคเลยนะครับอ่ะต่อมาเห็นไหมส่วนใหญ่ก็จะเป็น สินค้าจริงนะครับที่ ขึ้นมาโชว์กันอยู่ตรงนี้นะครับนี่ก็เป็นรูปสินค้าจริงเหมือนกันเนี่ยโอ้โหใส่ขอบอันนี้ก็สวยนะครับสวยสวย สวยแต่ผมมองว่า แดงกับชมพูมันกลืนกันไปหน่อยเปลี่ยนพื้นหลังแล้วข้อความจะเด่นครับแดงกับชมพูมันกลืนกันมากถ้าเปลี่ยนพื้นหลังเป็นสีดำสีน้ำเงินเงี้ยโอ้โหรับรองข้อ keyword ตรงนี้จะเด่นมากไม่งั้นมันจะดูค่อนข้างยากครับแล้วก็ตัวราคาตรงนี้เนี่ย ใหญ่แล้วนะโอเคมองรู้เลยว่า88บาทแต่พอราคาเยอะๆบางคนลูกค้าบางเจ้าครับเขาก็งงนะฮะ ให้มีอะไรขีดค่ามองออกไหมเวลาเราไปตามห้างเงี้ยก็จะมีการขีดค่าเพราะว่ากลัวลูกค้างงราคาแต่อันนี้เขาก็ทำถูกแล้วครับเขาก็ทำให้ตัวราคาที่มันเป็นราคาที่เขาแบบตั้งขึ้นมาครับหรือ fake original price หรือว่าอะไรก็แล้วแต่หรือว่าแต่ก่อนเขาเคย399ก็ไม่รู้นะฮะก็ให้มันดูตัวเล็กนะครับแล้วให้โฟกัสราคาที่ตัวใหญ่อันนี้แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่มันอาจจะดูแบบว่าหลาย step แต่ถ้าขีดค่าไปเนี่ยมันก็จะจบเลยนะครับแล้วก็ใส่ตรงนี้ใหญ่ๆโอเคนี่ถือว่าโอเคนะเขาก็ถือว่ามี keyword ครบนะครับวันนี้วันเดียวเท่านั้นทำให้เกิดเนี่ยลดล้างสต็อกวันนี้วันเดียวโอ้โหเนี่ย keyword ดีนะครับตรงนี้ดีด้วย นี่อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะหลายๆคนมองข้ามนะครับอ่ะหลังจากเรื่องรูปอันเนี้ยโอเคโอเคเลยอันนี้ก็ถือว่า พอใช้ได้นะครับคือถ้าเกิดเพิ่มขอบเข้าไปตัวหนังสือมันกลืนเนี่ยคุณผู้ชมดูก็รู้เลยตัวหนังสือมันกลืนเข้าไปนะครับทำให้มันดูยากนะครับแล้วราคาไม่เห็นนะฮะมาเห็นราคาตรงนี้นะครับก็อยากให้แบบเห็นราคาตรงนี้มันจะแบบโอ้โหอลังการงานสร้างแล้วก็ชื่อปลั๊กไฟอย่างเงี้ยผมมองว่า มันยังไม่ดึงดูดมันไม่ดึงดูดเลยเว้ยคุณอาจจะขายได้นะแต่คุณอาจจะไม่ได้ขายดีมากและยิ่งคุณลงราคาถูกอ่ะคุณลงราคาถูกมันขายได้อยู่แล้วนะใน Marketplace เนี่ย แต่มันไม่ได้ขายดีไงครับนี่ขายดีคือแบบนี้คือมันต้องมี keyword ในชื่อด้วยอ่ะอันเนี้ยผมมองว่าเขาขายดี เนี่ยมองดูก็รู้เลยว่าเขาขายดีแน่ๆนะครับเนี่ยมีการใส่ keyword ใส่อีโมจิไฟเป็นการกระตุ้นนะครับคือพวกอีโมจิอะไรต่างๆเหล่านี้มันเป็นการกระตุ้นกับสัญชาตญาณคนนะคุณผู้ชมทำให้แบบเฮ้ยพอเห็นแล้วเร่งรีบซื้ออ่ะมันเกี่ยวกับจิตวิทยานะครับพวกเนี้ย โอเคไหมนี่นะครับก็ตรงนี้เลยก็ชื่อดีครับ keyword ด้านหน้าดีแต่พื้นหลังเปลี่ยนนิดนึงนะครับทุกอย่างเพราะว่ามันกลืนแค่นั้นเองทุกอย่างสวยแล้ว perfect แล้วโอเคครับก็ถ้า up skill ขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวผมลองหาดูอีกทีแล้วกันเนาะว่าคนที่ up skill ขึ้นมาเยอะๆแล้วมีนะครับโอ้โห คือพุ่งตรงนะการขายของออนไลน์เนี่ยมันก็เป็นเหมือนศิลปะแขนงหนึ่งอะถ้าเกิดใครแต่งรูปสวยกว่าก็จะขายได้ดีกว่ามองไหมคือเหมือนแบบเราไปท่องอยู่ในโลก IG อ่ะเดี๋ยวผมลองพิมพ์ร้านค้า IG แล้วคุณจะรู้ว่า ในร้านค้า IG เนี่ยเขาแต่งรูปกันสวยมากๆจริงๆเพราะว่า IG เนี่ยเขาเน้นเรื่องรูปเป็นหลัก อ่ะเรามาดูนะครับร้านค้าใน IG กันนะครับเพื่อที่จะ ไปดูนะครับว่า IG เนี่ยเขาฆ่ากันยังไงนะครับเพราะว่าคนขายใน IG เนี่ยเขาแต่งรูปกันเทพมากบางร้านเนี่ยคุณรู้ไหมว่าไอ้ฟอนต์ตัวหนังสือเนี่ยเขามีเป็นฟอนต์ของร้านเขาเองเลยนะครับ เนี่ย เพราะว่าธุรกิจ IG เนี่ยมันฆ่ากันด้วยรูปภาพจริงๆเลยครับนี่แบบว่าแต่งแบบ OP OP แบบเนี้ยโอ้โหอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย โหผมไม่ค่อยเห็นนะ คนที่แต่งใน Marketplace แล้วก็แบบว่ามีฟอนต์เป็นของตัวเองแบบ IG อย่างเงี้ยผมยังไม่ค่อยเห็นเหมือนกันนะ แต่บางคนใช้ฟอนต์แบบนี้แล้วไปใส่รูปสินค้าจริงอะ มองปะใช้ฟอนต์แบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วไปใส่รูปสินค้าจริงเนี่ย ขายโคตรดีอ่ะผมพูดตรงขายโคตรดีอ่ะนะครับอันนี้ผมก็จะแนะนำเป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่จะแต่งรูปนะครับไปขายใน Marketplace ถ้าคุณรูปสวยอะยังไงคุณก็ขายได้ดีนะครับแต่ก็ต้องเป็นรูปสินค้าจริงนะคืออันนี้มันสวยใช่ไหมสำหรับ IG แต่สำหรับคนใน Marketplace เนี่ยเขามองว่าเป็นรูปของบริษัทไปแล้วนะพอเป็นรูปของบริษัทแล้วเนี่ยเขาจะไม่ค่อยสนใจถ้าตรงนี้เป็นรูปแบบ ถ่ายปกติอะถ่ายปกติเลยอะปกติอะถ่ายแบบถือถ่ายแบบเนี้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 ย แต่ฟอนต์เอาแบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย คุณขายดีโอเคป่ะ โอเคนะครับเรื่องที่2ว่าเรื่อง keyword ชื่อนะครับเรื่องแรกเรื่องรูปเรื่อง2 keyword ชื่อเอาให้แบบมีอีโมจิมีอะไรนะคือผมก็เคยบอกไปแล้วนะ ทำตามเนี่ยคุณก็จะขายดีแน่นอน แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับส่วนใหญ่เนี่ยคุณลองดูสินค้าใน Marketplace เนี่ยราคาจะไม่ค่อยแพงมากนะครับแต่เราสามารถขายแพงได้นะสินค้าใน Marketplace เนี่ยผมเคยขายแบบเป็นหมื่น 20,000นี่ก็เคยขายนะแต่มันก็อยู่ที่เราจะลงด้วยนะครับเพราะว่าเราก็ต้องคัดสินค้ามาลงอีกทีหนึ่งเพราะว่าการขายสินค้าที่แพงขึ้นลูกค้าสนใจเยอะไม่น้อยกว่าคนที่สนใจสินค้าราคาถูกเลยนะครับแต่คุณก็ต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนั้นเพราะว่ายิ่งของราคาสูงขึ้นมันก็ต้องใช้อะไรในการตัดสินใจที่มากขึ้นถูกไหมคุณก็ต้องศึกษาให้มันดีพอถ้าเกิดคุณศึกษาดีพอคุณจะขายราคาเท่าไหร่ก็ได้ครับไม่มีใครว่าหรอกครับผม โอเคก็จะประมาณนี้อันนี้สวยอ่ะ อันนี้สวยมากอ่ะ เนี่ยเฮ้ยอันนี้ดูสวยจังดูสะดุดตาจริงๆอ่ะ เนี่ยเขาดูแบบ ดูสะดุดตาโอ้โหดูสกอร์ นี่ คือเขาแต่งรูปดีอ่ะแล้วดูสกอร์เขาดิสกอร์สวยมากเลย5ดาวเต็มเลยนะครับเนี่ยมันทำให้ดูน่าเชื่อถือครับดูน่าเชื่อถือ สวยสวยครับสวยอันนี้สวย คุณก็ลองดูครับแล้วก็เอาไปปรับใช้นะครับในการขายสินค้าของคุณนะครับว่า มันจะทำยังไงได้บ้างให้คนสนใจสินค้าเยอะขึ้นนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องแต่งรูปสวยมากแต่ เรื่องที่เน้นๆเลยคือสินค้าที่เรามาโพสต์ลงเนี่ยให้เป็นรูปสินค้าจริงจะคนสนใจเยอะถามว่ารูปแบบนี้คนสนใจเยอะไหมผมพูดตรงว่าแค่บางชิ้นเท่านั้นครับบางชิ้นเขาไม่สนใจเลยนะครับผมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับอีกเรื่องหนึ่งเลยไอ้ตรงนี้ พวกรายละเอียดเนี่ย ถ้าเราใส่รายละเอียดสินค้าเนี่ย ให้แบบ นี่ผมแค่จะให้หมดทุกอย่างนะ ให้แบบ นั่นแหละ ให้แบบเกิด action น่ะ ถ้าเกิดคุณใส่รายละเอียดสินค้าให้เกิด action นะครับคือ key นี้แพงมาก คุณจะทำให้ คนเห็นสินค้าคุณเยอะขึ้นครับโอเคไหมนี่ผมให้แทบจะหมดแล้วนะ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับสำหรับคนที่ขายใน Marketplace ก็เวลาเราลงสินค้าไปแล้วอ่ะสักครึ่งชั่วโมงอะครับเราก็มาดูว่าเฮ้ยมันมียอดวิวของสินค้าขึ้นหรือเปล่าถ้าครึ่งชั่วโมงอะยอดวิวเราไม่ขึ้น ให้คุณเอาเฟซปลอมมาทักก็ได้หรือเอาเฟซเพื่อนที่อยู่ต่างจังหวัดยิ่งดีนะครับมาทักเข้ามาพอเกิดการทักเนี่ย Marketplace AI เขาจะจับว่าอ๋อตอนนี้มีคนสนใจสินค้าชิ้นนี้นะเขาก็จะเปิดการมองเห็นของคุณหรือว่าคุณจะลบสินค้าชิ้นนั้นทิ้งไปเลยก็ได้นะเพราะว่า วันวันหนึ่งอะครับคนโพสต์สินค้าใน Marketplace ตั้งกี่ร้อยกี่พันคนนะคุณคิดดูถ้าเกิดสมมติสักพันโพสต์ AI มันก็ต้องตรวจสอบอยู่แล้วว่าเฮ้ยไอสินค้าชิ้นนี้มันดีนะ เอาไปอยู่สูงๆไอสินค้าชิ้นนี้มันไม่ดีเว้ยเอาไว้ในสินค้าแบบขยะสินค้าที่แบบไม่มีใครสนใจอะมองปะ AI มันก็ต้องวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะเพราะว่าถ้าเกิดเขาเอาสินค้าที่แบบว่าคนไม่สนใจขึ้นมาในหน้าฟีดตรงเนี้ย เขาเยอะๆคนก็จะไม่ใช้งานมองปะอ๋ออันนี้ก็ไม่น่าซื้ออันนั้นก็ไม่น่าซื้อ AI มันจับอยู่ครับเราต้องชนะ AI ให้ได้โอเคนะครับผมก็วันนี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับก็คุณก็ลองแยกแยะดูนะครับคือตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นสินค้าที่ปังๆนะ ปังๆคุณก็สามารถเอาไปใช้เอาไปทำตามได้แต่ผมไม่แนะนำแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมไม่แนะนำเลยนะแบบ อย่างเงี้ยไม่เอาคุณผู้ชมอย่างเงี้ยไม่เอาได้ไหมเอาแบบอย่างเงี้ย มันขายได้นะเนี่ย ชื่อสำคัญโคตรๆเนี่ยแบบเนี้ย มันขายยากอะครับคุณขายได้สักกี่อันกันเจียวผมถามจริงถ้าเกิดคุณมีรูป สินค้าแบบ คุณจะปังไปกว่านี้อีกเยอะเชื่อผมดิ นะครับโอเคนะครับเพราะผมอยู่ในตลาดเนี่ยมาหลายเดือนแล้วก็เอาประสบการณ์ของผมที่ไปเจอมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมทุกคนได้ฟังแล้วกันเนาะ
ก็สำหรับวันนี้นะครับผมหวังว่าคุณผู้ชมจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับอย่าลืมเอาไปปรับใช้กันถ้าเกิดใครอยากได้เทคนิคที่เจาะลึกมากกว่านี้ ก็ด้านล่างครับจะมีลิงก์นะครับ Line แอดก็สามารถแอดไปพูดคุยกันได้นั่นเองนะครับผมสิทธิประโยชน์นะครับสำหรับใครที่เป็น Youpiker ในสายผมและยังไม่ได้เข้ากลุ่มเลยนะครับก็แนะนำนะครับให้แอด Line แอดผมเถอะนะครับเพื่อที่จะได้เข้ากลุ่มและได้เรียนรู้แบบเจาะลึกกันแต่ถ้าเกิดใครที่ยังไม่รู้จักเป็น Youpiker หรือว่า Youpik คืออะไรวะเราพูดถึงอะไรวะคุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปดูที่คลิปนี้ได้ครับผมจะขึ้นไว้ที่ตัว i คุณผู้ชมก็สามารถไปศึกษาได้ว่าเราขายสินค้าแบบไม่ต้องลงทุนเราก็ขายได้ทุกอย่างใน Lazada มันคืออะไรและมันได้รายได้เยอะขนาดไหนโอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็คงจะไม่มีอะไรครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม